เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Counter Strike ซี เอส โก เช่นเคยนะครับผมนะฮะก็จะมาสไตล์แบบว่าค่อนข้างเร็วนิดหน่อยนะครับผมวันนี้หัวร้อนไอ้เหี้ยยศกูตก <laughs> ตอนแรก เอ เค ควายใช่ไหมตอนนี้เหลือ เอ็ม จี สอง นะครับผม Master Guardian ทู นะฮะแล้วก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะฮะก็คือตอนนี้คอผมหายดีแล้วแต่ยังไม่หายดีถึงขั้นดีที่สุดนะครับผมโอเควันนี้ CS:GO มันมีอัปเดตใหม่ขึ้นมาอีกแล้วฮะหนึ่งร้อยสามสิบห้า เอ็ม บี เห็นจะได้นะครับผมเมื่อกดไปที่คลังอาวุธนะฮะผมก็จะได้ <laughs> อะไรเนี่ย บัลเลตเป็นเขาเรียกว่าระบบของเกมที่มีขึ้นมาใหม่ไอ้เข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็นคือระบบ Graffiti นั่นเองครับผมอ่าระบบ Graffiti นะฮะนี่ เวลาพ่นที่กำแพงก็จะเป็นรูปนี้นะฮะ แล้วก็จะมีกล่อง Graffiti ที่เข้ามาใหม่ผมก็ยังไม่เห็นว่ามันเป็นกล่องไหนนะฮะนี่นี่นี่ มันจะมี มันจะมี Graffiti ตั้งแต่แบบกากๆนะฮะก็คือที่เราได้เมื่อกี้นะครับผมแล้วก็อันเนี้ยอันเนี้ยคือพวกแบบกากๆครับผม แบบแรกนะฮะอันนี้ผมได้หมวกมา แล้วก็จะมีแบบที่ดีขึ้นไปหน่อยนะครับผมเออแล้วก็จะดีขึ้นอีกจนถึงพวกแบบที่เปิดกล่องออกมามันจะมันจะแบบคนละรุ่นแบบเหมือนเปิดพวกปืนอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะแบ่งเป็นเกรดไปนะฮะผมโอเคเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าฮะอย่าให้เสียเวลาโอเคครับผมนะฮะมาดูในเกมกันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้า Graffiti ที่ผมได้มานะฮะก็เวลาจะใช้นะครับผมกดตัว ทีค้างไว้ฮะอ่านี่ฮะ กดตัว ทีค้างไว้ฮะแล้วก็เข้าไปใกล้ๆกำแพงครับผมแล้วก็คลิกซ้ายครับผมเนี่ยฮะให้มันขึ้นเป็นรูปอย่างนี้ก่อนนะ อ่าแต่ถ้าออกมาไกลเกินมันจะ ไม่ได้นะครับผม กดตัวทีค้างไว้ครับผมแล้วให้มันขึ้นเป็นรูปฮะเสร็จแล้วกดคลิกซ้ายครับผม อืม มาแล้วไอ้เหี้ยอัดกระจิตลิดโคตรสตีนเลย <laughs> นะฮะแล้วก็เวลาที่เราพ่นสเปรย์ไปนะฮะเมื่อกดตัวทีทีหนึ่งเนี่ยมันจะ delay นะฮะประมาณสี่สิบเก้าวิป่าวะ น่าใช่นะครับผม นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับนี่สำหรับเจ้า Graffiti ที่อัปเดตขึ้นมาใหม่นะฮะแล้วก็จะมีพวกเสียงปืนที่แก้ เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับ ปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอส มั้งเออถ้าจำไม่ผิดก็ปืนมันก็คือปืน เอ็ม สี่ Silencer นั่นแหละฮะเออที่ใส่จุกครับผมอ่า นะครับนี่ฮะเป็นระบบที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ถือว่า แจ่มแมวกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเพื่อนที่เรียกช่วยให้ยิงมึงอย่ามัวไปแบบเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูพ่น Graffiti ก่อนอ่าเฮ้ยมาพร้อมลุยแล้วอะไรประมาณนี้อาจจะโดนด่าหรือโดนเตะได้นะ <laughs> โอเคก็ขอให้สนุกกับระบบใหม่นะผมสำหรับ Graffiti นะฮะอัปเดตขึ้นมาสำหรับวันที่เจ็ดใช่ไหมก็คือวันนี้นะฮะวันที่ผมลงคลิปเนี่ยนะครับผมเนี่ย โอเคตอนนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับปวดขี้ไม่ไหวแล้วแบบ เฮียแม่งจะระเบิดแล้วเนี่ยแม่งแพนบอมแล้วสัตว์ ไอ้แพนบอลอยู่ในตูดกูแล้วแหละเพราะจะระเบิดแล้วโอเคแล้ววันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้ามีอะไรติดตามมันต่อขอให้ติดตามมันต่อไปนะครับผมก็วันนี้ลาทุกคนครับ จุ๊บจุ๊บ สุดท้ายนะฮะก็อย่าลืมเก้าอี้นะครับผมโอเคบ๊ายบาย